สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธี กรีดยางและพลิกหน้ายางเอ้ยพลิกขี้ยางโดยไม่ต้องใช้มือเปล่า และไม่ต้องพกอุปกรณ์เสริมครับ กรีด เนี่ยนะครับ เป็นอุปกรณ์อันเดียวกันเลยครับ เมื่อตอนกลางวันฝนตกใส่ด้วยนะครับ ดูครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์เสริมในมือเละแน่นอนครับ เอามาดู เนี่ยครับ นี่แหละครับ ทำเองครับ ทำเองได้ง่ายๆ หาเหล็ก เหล็กแข็งๆหน่อย เอามาทำแบบนี้ครับ จะเชื่อมติดตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงด้ามก็ได้ ดีแน่นอนครับ ใช้มาแล้ว ห้าหก ปีครับ มา เอามาดู เดี๋ยวลองดูต้นใหม่นะครับ เนี่ยครับ ขี้ยางเละ ถ้าใช้มือเปล่านี่ ไม่เหลือครับ เละแน่นอน และเสื้อผ้าก็ไม่ต้องกลัวจะเปื้อนจากอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้มือ ไม่มีอะไรครับ เกงก็ขาสั้น กรีดได้เลยครับ เสื้อผ้าก็ไม่เลอะไม่เปื้อนครับ แบบนี้ ใช้ดีจึงมาแนะนำครับ ท่านใดเข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือใครทำไม่เป็นก็ทัก มาทาง คอมเมนต์ก็ได้ครับ สวัสดีครับ